สวัสดีครับ ผมศิริพรชัยศักดาประเสริฐ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่จะได้มาแชร์เคล็ดลับที่ผมใช้ในการประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ของอาจารย์ทุกท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของเรา มาลองเจาะลึกเบื้องหลังไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าแผนการจัดการเรียนรู้ที่ดีเยี่ยมจริงๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ไม่ใช่แค่เอกสารสวยๆ ที่มีข้อมูลครบตามระเบียบเป๊ะๆนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงแผนที่สามารถเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียนได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาหาคำตอบของเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือการวัดคุณภาพของแผนนี้แหละครับ คือเราจะทำยังไงล่ะ ให้แผนทุกฉบับเนี่ยไม่ใช่แค่ติ๊กถูกว่าตรงตามมาตรฐานชาติแล้วก็จบไป แต่เราต้องมั่นใจได้จริง ๆ ว่ามันสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับนักเรียนของเรา นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีกระบวนการประเมินที่มันชัดเจนและเป็นระบบ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะ คือเราต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากการใช้ความรู้สึกมาเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ เราจะเลิกพูดกันแล้วว่า อืม ผมว่านี้ดีนะ หรืออันนี้น่าจะโอเค ไม่เอาแล้วครับ เราต้องมีเกณฑ์ที่ชัดเจนเป๊ะๆ เพื่ออะไรนั่นเหรอครับ ก็เพื่อให้ทุกคนอยู่บนมาตรฐานเดียวกันนะครับ มันถึงจะแฟร์ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาดูแนวทางของผู้ประเมินแบบมืออาชีพกันดีกว่า ในฐานะที่ผมเป็นกรรมการนิเทศด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของผมเลย ว่าผมมีขั้นตอนมีเครื่องมืออะไรบ้าง และผมรับรองเลยนะครับว่ามันไม่เหมือนการอ่านคู่มือราชการที่น่าเบื่อๆแน่นอน นี่เลยครับ อาวุธคู่กายของผม ของที่ต้องมีเลยนะ ก็จะมี หนึ่ง. แผนการจัดการเรียนรู้ อันนี้คือตัวที่เราจะประเมิน สอง. มาตรฐานหลักสูตร อันนี้เป็นเหมือนไม้บรรทัดของเรา สาม. ก็คือแบบประเมินกับเกณฑ์ให้คะแนน และที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ขาดไม่ได้เลยคือผู้ช่วยดิจิทัลอย่าง Notebook แอล เอ็ม เจ้าตัวนี้แหละครับที่ช่วยให้ผมเอาเอกสารทั้งหมดมาเทียบกันได้แบบเร็วมากแม่นยำมาก เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเก่งๆ คนหนึ่งเลยล่ะครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมสรุปให้เข้าใจง่าย ๆ เลยเป็น สาม สเต็ปเหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยครับ รับรองว่าทำตามนี้ไม่มีหลงทางแน่นอน ไปดูกันทีละขั้นตอนเลยครับ มาครับ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรก การตรวจสอบความสอดคล้อง ผมบอกเลยว่าขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด เหมือนเป็นการตรวจเสาเข็มของบ้านเลยครับ ถ้าเสาเข็มไม่แข็งแรงนะ บ้านทั้งหลังก็มีสิทธิ์พังลงมาได้เลย เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ ดูที่ตารางนี้เลยครับ จะเห็นว่าเราต้องเทียบกันแบบคำต่อคำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา หรือคำอธิบายรายวิชา ทุกอย่างที่อยู่ในแผนเนี่ยต้องตรงกับหลักสูตรมาตรฐานปี หกสิบเจ็ด แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ย้ำว่าเป๊ะๆจุดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ตรงกันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือ นี่คือจุดแตกหักเลยครับ ถ้าผมเจอแบบนี้นะ ผมต้องเบรกทันที แล้วแจ้งอาจารย์ผู้สอนให้แก้ไขด่วนๆเลย เพราะอย่างที่บอกไปครับ มันคือรากฐาน ถ้าฐานมันเพี้ยนไปแล้วเนี่ย ที่สร้างมาทั้งหมดก็พังหมดเลยครับ โอเค พอเราเช็คแล้วว่าฐานแน่น เสาเข็มแข็งแรงดีแล้ว เราก็ไปต่อกันที่ขั้นตอนที่ สอง ครับ คือการประเมินคุณภาพเชิงปริมาณ ขั้นตอนนี้แหละที่เราจะเริ่มคุยกันด้วยตัวเลขแล้ว มาดูกันครับว่าจะวัดผลออกมาเป็นคะแนนได้ยังไง เครื่องมือสำคัญในด่านนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า scoring rubrics ครับ หรือก็คือเกณฑ์การให้คะแนนนั่นเอง ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือไม้บรรทัด แต่เป็นไม้บรรทัดสำหรับวัดคุณภาพ ซึ่งมันจะช่วยให้การประเมินของเราเนี่ยแม่นยำ แล้วก็เป็นธรรม ไม่ใช่การตัดสินจากความรู้สึกหรือความชอบส่วนตัวของผู้ประเมินอีกต่อไป อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าจะเห็นภาพมากขึ้น ดูตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าทุกคะแนนที่ให้เนี่ย มันจะมีเหตุผลกำกับไว้ชัดเจนเลย เช่น กิจกรรมการเรียนรู้ได้ สี่ เต็ม ห้า เพราะอะไร เพราะกิจกรรมสร้างสรรค์ดี แต่ว่าเออยังเชื่อมโยงกับจุดประสงค์ได้ไม่ครบทุกข้อ เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันอ้างอิงจากเกณฑ์ในรูบริกของเรา มันเลยโปร่งใสตรวจสอบได้ ให้คะแนนเสร็จแล้วยังไม่จบนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนที่ สาม ข้อเสนอแนะเชิงคุณภาพ ซึ่งผมบอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ เพราะเอาจริง ๆ ตัวเลขอย่างเดียว มันไม่ได้ช่วยให้แผนดีขึ้นได้หรอกครับ แต่คำแนะนำดีๆที่ชัดเจน เอาไปทำต่อได้จริง นั่นแหละครับ คือหัวใจของการพัฒนา เวลาให้ feedback เนี่ย ผมจะเริ่มจากการให้กำลังใจก่อนเสมอครับ เราต้องชี้ให้เห็นจุดเด่น หรือสิ่งที่ทำได้ดีมากๆก่อน เช่น โอ้โห อาจารย์ทำเอกสารได้ตรงตามฟอร์มเป๊ะเลย ยอดเยี่ยมมากครับ หรือเครื่องมือวัดผลนี่ชัดเจน วัดได้จริง ดีมากเลยครับ แบบนี้จะทำให้อาจารย์ผู้สอนเขามีกำลังใจ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ทำมามันดีอยู่แล้วนะ พอให้กำลังใจกันเสร็จแล้ว จากนั้นเราถึงจะค่อยๆ ชี้จุดที่ควรต่อยอดครับผม ผมจะเลือกมาแค่ไม่กี่ข้อที่มันสำคัญจริงๆ นะ เพื่อให้อาจารย์เขาโฟกัสได้ถูกจุด อย่างในเคสตัวอย่างนี้เลยครับ คือเรื่องการนำสื่อการสอนที่ทันสมัยเข้ามาใช้ให้มากขึ้น เพื่ออะไร ก็เพื่อให้การสอนมันน่าสนใจมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงล่ะครับ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ข้อเสนอแนะ ที่มันต้องจับต้องได้ เอาไปทำได้จริง เราต้องบอกให้ชัดเลยว่าควรจะปรับปรุงยังไง ไม่ใช่พูดลอยๆ เช่น อาจารย์ครับ ลองใช้เครื่องมือดิจิทัล หรือวิดีโอแบบโต้ตอบได้เข้ามาเสริมดูสิครับ หรือลองปรับกิจกรรมตรงนี้ให้เด็กๆ ได้ลงมือทำมากขึ้น แบบนี้เป็นต้น คือข้อเสนอแนะของเราต้องเป็นเหมือนเครื่องมือที่อาจารย์เขาสามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีเลย และทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ คือกระบวนการที่อาจจะดูเข้มข้นหน่อย แต่มันคือหัวใจของการประกันคุณภาพการศึกษาเลยนะครับ และถ้าให้มองไปข้างหน้าเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทที่โอ้โห น่าตื่นเต้นขึ้นอีกเยอะเลย ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การจับผิดนะครับ แต่คือการจับมือจับมือกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการสอน เพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ นักเรียนของเราทุกคน นี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อพวกเขาครับ แล้วสุดท้ายจริง ๆ ครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อย ในวันที่ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นผู้ช่วยที่ฉลาดล้ำของเราได้ แล้วบทบาทของผู้ประเมินอย่างพวกเราล่ะ มันจะเปลี่ยนไปไหม แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร